ไทโขงวันนี้ครับเช้าวันนี้มาสำรวจความเสียหายหลังจาก เอาต้นไม้ล้มทับออก เห็นชัดเจนครับความเสียหาย นี่ก่อนก่อนซ่อมครับก่อนซ่อม ความเสียหาย ราวสะพานบิดเบี้ยวครับ นี่เสียหายครับแตกขาดต้นไม้ล้มทับครับ ต้นเปื่อยใหญ่ อมน้ำสู้น้ำบ่ไหวล่ม ทับสะพานดอนป่าเปื่อยครับช่วงก่อนจะฮอด ที่พักอาคันตุกะเสียหายขาดครับ จุดนี้ก็ นี่ครับ พี่น้องเบิง เบิงเหล็กจะงอลงโค้งครับงอลงโค้งเสียหายครับนี่ต้นไม้ต้นนี้แหละครับล้มทับ ต้นนี้ครับ งอลงโค้งเป็นเลข เจ็ดเลขแปดครับ เสียหายบางส่วนครับ เป็นเลขเจ็ดเลขแปด ความเสียหายครับ นี่ก้อนซ่อมนี่ครับนี่ก้อนซ่อม เบิ่งสะพานครับแตกโหว ไม้พื้นแตกขาด เสียหายครับ นี่ หมองนั่งเป็นข้างหนึงครับเพราะว่าต้นไม้ล้มพาดมาทางนี้ เฮิ่มลงมาทางนี้ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ครับหนักก็หนัก สองสามตันครับ เสียหายครับ เหล็กฉีกขาดหมองนั่งก็แตก หมองนั่งกะหักกะเพครับแตกหักหมองนั่ง หมองนั่งพี่น้องเคยมานั่งพี่น้องเคยมาเที่ยวครับบิดเบี้ยว แตกขาดฉีกขาดเบิดเหล็กแห้งสำเร็จพี่น้องเอ้ย โคตรเหลือ นี่ครับ เป็นรูโหว่ครับพื้น พี่น้องเห็นชัดเจนคือก้อนซ่อมครับ ก้อนซ่อมเดี๋ยวสร้าง กำลังเดินทางมาซ่อมครับภายในมือนี้แหละครับ แล้วบ่แล้วค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง นี่คือ ความเสียหาย สะพานดอนป่าเปื่อยก่อนซ่อม ค่าอุปกรณ์ค่าสร้างครับ หลายพันบาทพี่น้อง ค่าอุปกรณ์ค่าสร้างค่าน็อตค่าตะปูค่าเหล็ก อันงอลูกโคงเหล็กเข่งนี่ใส่บ่ได้ครับนี่สั่งกิโลขายพี่น้องเลย สั่งกิโลขายครับ แต่ว่าฟังนี่บ่เป็นครับเป็นด้านเดียวครับ นี่เป็นด้านเดียว นี่ต้นไม้ที่ล้มทับเอามาเฮ็ดต่อไว้นั่งครับ เอามาสร้างสรรค์บ่อทิมเลยครับเอามาเฮ็ดต่อไว้นั่ง มองนี่ครับมองที่พักอาคันตุกะทางดอนป่าเปื่อยนี่แหละครับ มองน้ำตกนี่แหละ แจ้งให้กับพี่น้องรายงานให้กับพี่น้องได้รับทราบนำกันซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติของพี่น้องเบิดสุคนครับ ด้วยน้ำพักน้ำแรงบริจาคคนละเฟื่องคนละสลึงห้าบาทสิบบาทร้อยบาทห้าร้อยบาทพันบาทครับ ต้องขอบคุณพี่น้องที่ ได้ยินข่าวที่โทรศัพท์มาให้กำลังใจ ทีมงานจิตอาสาดอนป่าเปื่อยเช้าวันนี้ ไทโขงวันนี้ รายงานให้กับพี่น้องได้รับทราบนำกัน ขอบคุณมากสวัสดีครับ